กุหลาบงามก้านหนามแหลมคม จะเด็ดดมระวังกายา งามสดสีสมเป็นดอกไม้มีค่า เก็บเอามาประดับไว้ในแจกัน สวัสดีจ้าเด็กๆและผู้ปกครองทุกท่านนะคะวันนี้ครูเพนจะพาเด็กๆไปรู้จักกับดอกไม้จ้า เด็กๆจ้าเด็กๆรู้ไหมจ้าว่าดอกไม้เขาก็มีชื่อเหมือนกันนะคะวันนี้เราจะมาเริ่มรู้จักกับดอกไม้ดอกนี้กัน นี่ค่ะ เด็กๆทราบไหมคะว่าดอกไม้ดอกนี้ชื่อว่าดอกอะไรเอ่ย อันนี้เขาชื่อว่ากุหลาบค่ะเด็กๆกุหลาบ มีสี แดง เอ๊ะเรามาดูอีกนะคะลูก อันนี้เขาเรียกว่า ดาวเรืองค่ะ มีสี เหลือง อุ้ยดอกไม้อันนี้ก็มีสีเหลืองเหมือนกันนะคะลูก มีเป็นช่อเลยค่ะมีดอกเยอะแยะเต็มไปหมดเลยนี่เขาเรียกว่าทองอุไรนะคะลูกทองอุไร สีเหลือง ส่วนดอกไม้ดอกนี้นะลูกเขาเรียกว่าเฟื่องฟ้าค่ะเฟื่องฟ้ามีสีสวยๆเยอะนะลูกนี่มีสีขาวด้วยมีสีชมพูด้วยค่ะนี่เขาเรียกว่าเฟื่องฟ้านะคะ ต่อไปนะจ๊ะเด็กๆเอ๊ะอันนี้เขาเรียกว่าดอกอะไรนะ หอมด้วยค่ะ ลีลาวดีค่ะ มีสีขาวแล้วก็มีสีเหลืองๆอยู่ข้างในด้วยนะลูก ลีลาวดี ส่วนดอกเล็กๆนี้นะลูกนะ เนี่ยเขาเรียกว่า ดอกมะลิค่ะ ดอกมะลินะลูกนะดอกเล็กๆสีขาว อุ้ยมีดอกไม้สีน้ำเงินด้วยลูก นี่เขาเรียกว่าอัญชันนะคะ อัญชัน อัญชันมีสีน้ำเงินแล้วก็มีสีขาวด้วยนะคะลูกมีดอกสีขาวด้วยค่ะดอกอัญชัน ส่วนดอกไม้นี้นะคะนี่เขาเรียกว่าดอกบัวค่ะดอกบัวเด็กๆเคยเห็นดอกบัวไหมคะดอกบัวก็จะมีหลายสีเหมือนกันนะลูกอันนี้เป็นสีขาวนะคะนี่เป็นสีขาวรูปร่างลักษณะของดอกบัวจะเป็นแบบนี้อันนี้เขามาพับลูกอันนี้เขามาพับพับไว้สำหรับไปไหว้พระเขาพับลงมาแบบนี้นะลูกพับลงมาแบบนี้ แล้วเขาก็จะนำไปไหว้พระนี่เขาเรียกดอกบัวนะคะลูกดอกบัว ไว้ไปไหว้พระสวยไหมคะ เอ๊ะดอกอันนี้ดอกอะไรนะ มีสีแดง มีสีเหลืองด้วยเห็นไหมคะ ดอกเล็กๆเล็กๆอันนี้เขาเรียกว่าดอกเข็มค่ะ ส่วนดอกไม้ชนิดนี้นะคะเด็กๆเขาเรียกว่ากล้วยไม้ค่ะ กล้วยไม้มีสีอะไรคะ สีม่วงค่ะ เด็กๆจ๊ะเดี๋ยวครูเพชรนะคะจะนำดอกไม้ใส่ในตะกร้าแบบนี้นะคะมีดอกไม้หลายๆสีรวมกันเลยให้เด็กๆเล่นเกมแยกสีดอกไม้ให้ครูเพชรหน่อยนะคะสีอะไรเอ่ยสีขาวค่ะ สีขาว สีอะไรคะ สีเหลือง สีอะไรเอ่ย สีแดง สีน้ำเงิน สี เหลือง สี ขาว สี ขาว สี เหลือง สีน้ำเงิน สีขาวอันนี้สีม่วง สีม่วงวางตรงไหนนะวางตรงนี้ก็ได้ค่ะหนึ่งดอก สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ดหมดหรือยังนะสีม่วงหมดหรือยังนะ ต่อไปสี ขาว แยกสีเสร็จแล้วใช่ไหมคะเด็กๆมาดูสิคะว่าเราได้สีอะไรบ้าง มีสีอะไรบ้างนะคะสีม่วง สีขาว สีเหลือง สีแดงแล้วก็สีน้ำเงินใช่ไหมคะ สนุกไหมคะเด็กๆนอกจากเราจะรู้จักดอกไม้แล้วใช่ไหมคะเรายังรู้จักสีของดอกไม้ด้วยเดี๋ยวก่อนจะจากกันเรามาทบทวนดอกไม้ก่อนนะว่าวันนี้เรารู้จักดอกอะไรบ้างเอ่ย อันนี้ดอกอะไรคะลูก กุหลาบถูกต้องค่ะ อันนี้อะไรจ๊ะ กล้วยไม้ ดอกบัว และอันนี้ก็คือดอกมะลิค่ะ ดอกอัญชัน ดอกเข็ม ทองอุไร ลีลาวดี นี่อันนี้ก็คือดอกเข็มในลูก นี่คือเฟื่องฟ้า แล้วก็ดาวเรือง ดาวเรืองนะคะ คุณครูมีการบ้านให้เด็กๆด้วยนะคะ ให้คุณพ่อคุณแม่นะคะนำดอกไม้สีต่างๆ มารวมกัน แล้วให้ลูกๆแยกสีดอกไม้ ถ่ายคลิปสั้นๆ ส่งมาให้คุณครูเพนด้วยนะคะ หลังทำกิจกรรมแล้ว เด็กๆอย่าลืมล้างมือนะลูก แล้วก็ไปไหนมาไหนก็ต้องสวมแมสด้วยนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดี